มีคนดูปะ
ยัง จะไลฟ์
สวัสดีครับพบกับช่องโจ้รุ่งเรืองชาแนลนะฮะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปสกลนครนะครับไปธุระที่สกลนคร วันนี้วันศุกร์ที่ 18 กันยายน 2563 นะครับ พอดีเดินทางออกจากราชภัฏพระนครประมาณสัก ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ไปรับ เด็กๆกับภรรยาที่บ้าน ออกจากกรุงเทพก็ประมาณ เกือบ3 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ขับรถมาถึง จะเข้าลำตะคองนะครับฝนตกตลอดทางครับตั้งแต่กรุงเทพจนตอนเนี้ยอยู่ที่ลำตะคองนะครับอำเภอสีคิ้วนะครับ ฝนตกตลอดทางแล้วบางช่วงก็ตกแรงมากนะครับ ตามที่กรมอุตุบอกนะครับวันที่18 19 20นะฮะจะมีพายุ อะไรโฮอึนเลยสักอย่างเนี่ยฮะ ตอนนี้ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวขับไปสักพักก็คงจะจอดแล้วครับไม่อยากขับรถตอนกลางคืนครับ ขับรถยากมาก ต้องบอกว่าขับรถยากมากๆเพราะว่า รถยนต์นี่เราติดฟิล์มมืดด้วยนะฮะแล้วก็เวลากลางคืนมองไม่ค่อยเห็นทางแล้วยิ่งแบบว่าฝนตกแสงมันสะท้อนฮะ มันมองไม่ค่อยเห็นเลนถนนเลยฮะ เดี๋ยวผ่านลำตะคองไปก็เดี๋ยว ถ้ามันดึกมากก็คงจะต้องจอด
สวัสดีเป็นคนแรก
รีสอร์ทครับ ตอนนี้ก็มืดมากครับ เรียกว่าไฟตามทางเนี่ยตอนนี้ไม่มีไฟหลอดไหนแบบว่าติดเลยครับตามปกติเวลาเราขับเส้นลำตะคองเนี่ยมันจะมีไฟเขาเรียกว่าไฟทางเนาะ อันนี้สังเกตว่าไฟทางมันมีแต่ต้นเสานะฮะ แต่ไฟมันไม่ติดเลยครับ ไฟดับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เนื่องจากว่าพายุครับในช่วงนี้
กล้องปักหมุดไม่ทันเลยนะ
ขับรถลำบากมาก แต่พอดีจำเป็นนะฮะมีธุระที่สกลนคร นะครับ วันนี้ประชุมที่ราชภัฏเสร็จเกือบทุ่มหนึ่งนะฮะ ทุ่มหนึ่งพอดีแล้วก็ออกประมาณทุ่มนิดๆนะครับ ไปรับน้องปายน้องทิวแล้วก็แม่เปิ้ลที่บ้าน รถมันก็ติดวันศุกร์ด้วยกว่าจะออกจากกรุงเทพได้ นะครับ ก็เกือบ3 ทุ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ขับรถมาเรื่อยๆ จะเข้าอำเภอสีคิ้วนะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตระหว่างทางให้ ทุกคน ได้ชมนะครับ การขับรถกลางคืนเนี่ยลำบากมากๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยขับตอนกลางคืนสักเท่าไหร่ นะครับ มันมองไม่ค่อยเห็นถนนนะพูดง่ายๆ มองไม่ค่อยเห็นทางอะครับ ตอนนี้ก็มีไฟทางบ้าง นะครับเราขับรถเนี่ยมันวิ่งได้อยู่ประมาณ 60 ประมาณเนี่ยฮะเราก็ไม่ค่อยวิ่งเร็วเท่าไหร่นะครับ เพราะอะไร เพราะถนนกลัวถนนมันลื่นนะครับ แล้วก็เราไม่รู้ด้วยว่ามันมีน้ำขังในช่วงไหนของถนนเนาะ เวลาเราขับเร็วไปแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้รถมันลอยได้ นะครับ การควบคุมพวงมาลัยอาจจะยากนะครับ ถ้ารถมันลอย ถ้ามันไปเจออะไรเขาเรียกว่าน้ำ ที่ขังอยู่บนถนนนะครับ เมื่อกี้ขับรถมาก็ เจอรถเกิดอุบัติเหตุ ระหว่างทางเนี่ยเยอะมากครับ เป็นช่วงๆครับ อันนี้ก็รถมันเยอะนะ จริงๆอยากจอดแล้วนะ ตอนเนี้ยอยากจะจอดรถแล้วครับ รถมันเยอะมาก แล้ว พอรถเยอะแล้วมันแซงซ้ายแซงขวาเราก็ไม่อยากขับ นะครับ เพราะถนนมันมืดด้วยแล้วก็มองไม่เห็น และเวลาเราวิ่งตามหลังกันไป มันก็มีแต่ละอองเรียกว่าละอองน้ำเนาะ ที่มันดีดขึ้นจากล้อฮะมันมองไม่เห็นเลนถนนเลย แล้วก็ มันเป็นตามปกติมันเป็นเส้นสีขาวนะ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่อำเภอสีคิ้วนะครับ จังหวัดนครราชสีมา โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็ อัปเดตการเดินทางระหว่างทางนะฮะมีอุปสรรค ในการเดินทางพอสมควร นะครับ มีอุปสรรคในการเดินทางพอสมควรเลย เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่พายุ เข้าประเทศไทยครับ น่าจะตกหนัก เกือบทุกพื้นที่ครับ นะครับ ถ้าเราดูจากกราฟิกที่กรมอุตุฤดูกรมอุตุนะฮะออกมาก็คือในโซนภาคอีสานเนี่ยค่อนข้างจะตกแรง เป็นพิเศษในวันที่ 19 20 นะครับ ก็ อัปเดต อุปสรรคการเดินทางระหว่าง การ ระหว่างไปสกลนครนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับคลิปสั้นๆไว้เจอกันนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้เราถึงไหนแล้วเราจะอัปเดตให้ทุกคนดูครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ